ห้า สาเหตุที่ทำให้ลูกพิการแต่กำเนิด หนึ่ง ความผิดปกติของโครโมโซม สอง ขาดโฟลิกขณะตั้งครรภ์ สาม การได้รับกรดวิตามิน เอ ที่มากเกินไป สี่ พฤติกรรมสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ และ ห้า มีการติดเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรีย ดังนั้นนะคะ คุณแม่ท้องทุกท้องจึงจำเป็นต้องดูแลใส่ใจสุขภาพให้มากกว่าปกติ และหลีกเลี่ยงปัจจัยที่จะส่งผลอันตรายต่อลูกในท้องค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ห้า สาเหตุที่ทำให้ลูกพิการแต่กำเนิด หนึ่ง ความผิดปกติของโครโมโซม สอง ขาดโฟลิกขณะตั้งครรภ์ สาม การได้รับกรดวิตามิน เอ ที่มากเกินไป สี่ พฤติกรรมสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ และ ห้า มีการติดเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรีย ดังนั้นนะคะ คุณแม่ท้องทุกท้องจึงจำเป็นต้องดูแลใส่ใจสุขภาพให้มากกว่าปกติ และหลีกเลี่ยงปัจจัยที่จะส่งผลอันตรายต่อลูกในท้องค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ